สวัสดีครับ คณิตศาสตร์ป สาม วันนี้จะอยู่ในหน้าที่ สิบห้า นะครับ ซึ่งในหน้านี้จะเป็นลักษณะของแบบรูปซ้ำ แบบรูปซ้ำเป็นความสัมพันธ์ของจำนวนนะครับโดยนักเรียนจะต้องสังเกตว่า ในแต่ละชุดนั้น มีความสัมพันธ์ที่เพิ่มขึ้นหรือลดลงเท่าไหร่นะครับ แล้วก็สิ่งที่โจทย์มักจะถามคือจำนวนที่หายไปคือจำนวนใด ก่อนอื่นนะครับ นักเรียนจะสังเกตความซ้ำของแบบรูปได้ นักเรียนจะต้องหาระยะห่างครับ ว่าในแต่ละจำนวนที่มันซ้ำกันเนี่ย มันซ้ำกันโดยเพิ่มขึ้นหรือลดลงทีละเท่าไหร่ การหาระยะห่างนะครับ เรามีสูตรการจำดังนี้ ให้นักเรียนนำจำนวนที่มากครับ มาลบจำนวนที่น้อย ดังตัวอย่างในข้อที่หนึ่งนะครับ ข้อที่หนึ่งครับจำนวนเรียงจาก เจ็ดสิบห้า หกสิบเจ็ด ห้าสิบเก้า ตามลำดับ ให้นักเรียนลองจับกันหนึ่งคู่นะครับ สมมติคุณครูจับ เจ็ดสิบห้า มาเปรียบเทียบกับ หกสิบเจ็ด ครับ เราจะนำจำนวนที่มากก็คือเอา เจ็ดสิบห้า ตั้งลบ หกสิบเจ็ด เวลาเราลบแนวนอนนะครับ เราคิดเหมือนกับแนวตั้งก็คือเริ่มจากหลักหน่วยก่อน เพราะฉะนั้นเด็กๆเอาห้ามาลบเจ็ดนะครับ ห้าลบเจ็ดไม่ได้ใช่ไหมครับ เราก็จะไปกระจายมาจากเจ็ด เพราะฉะนั้นไปขอกระจายมาหนึ่งครับ จากห้าเองก็จะกลายเป็นสิบห้า อันนี้เจ็ดเองเหลือเท่าไหร่ครับ เมื่อให้เขายืมไปหนึ่ง เจ็ดเองก็จะเหลือแค่หก อันนี้สิบห้าลบเจ็ดได้แล้วใช่ไหมครับ คราวนี้บางคนรู้สึกว่าการที่เอาสิบห้าลบเจ็ดไม่ค่อยถนัด มีสองวิธีให้คิดนะครับ นักเรียนจะใช้วิธีการนับถอยหลังก็ได้ สมมุติ ครูแทนหนึ่งขีดคือหนึ่งนิ้วที่เราจะใช้ลบออกนะครับ เรามีสิบห้าอยู่ในใจแล้ว เราคิดเหมือนการบวกครับ ถ้าบวกเรานับเจ็ดเพิ่มไปข้างหน้า แต่ว่าอันนี้เราลบเจ็ดใช่ไหมครับ เราก็จะนับถอยหลังลง สิบห้า นักลบออกเจ็ดครับ สิบห้าลบออกหนึ่งเหลือเท่าไหร่นะครับ เหลือสิบสี่ ลบออกสองเหลือ สิบสาม ลบออกสามเหลือสิบสองครับ ลบออกสี่เหลือสิบเอ็ด ลบออกห้าเหลือสิบ ลบออกหกเหลือเก้า และเมื่อลบออกเจ็ดจะเหลือ แปด จากนั้นครับ หลักสิบลบกัน เด็กๆนำหกที่อยู่ในหลักสิบครับ มาลบกันอีกทั้งสองฝั่ง จะพบว่าเมื่อหกลบหกแล้วเหลือศูนย์ เพราะฉะนั้น ระยะห่างระหว่างจำนวนของ เจ็ดสิบห้ากับหกสิบเจ็ดครับ ก็จะเท่ากับแปด คราวนี้มาสังเกตนะครับว่า เป็นการที่เพิ่มขึ้นหรือลดลงจาก เจ็ดสิบห้า มาเหลือ หกสิบเจ็ด สังเกตว่าลดลงใช่ไหมครับ แสดงว่าถ้าลดลงลดต้องเป็นกระบวนการลบ อ่ะ เราก็จะลบทีละแปดนะครับ ถ้านักเรียนมีเวลานะครับ นักเรียนสามารถทำซ้ำโดยการ ลองคิดระยะห่างของทุกๆจำนวนได้เลยนะครับ ถ้าเรารู้สึกว่า มันซ้ำกันอย่างเช่นจำนวนแรกคู่แรกเป็นลบแปดใช่ไหมครับ คู่สองก็ลบแปด คู่สามก็ลบแปด แสดงว่าน่าจะใช่แล้วนะครับ แต่นี้เพื่อความรวดเร็วคุณครูก็จะคิดแค่คู่เดียว มันจะลบแปดทุกจำนวนเลยครับนักเรียน ห้าสิบเก้าใช่ไหมครับ ห้าสิบเก้ามาลบแปดก็จะเหลือห้าสิบเอ็ด คราวนี้ จำนวนถัดมาครับจะเห็นว่าเป็นจำนวนที่นักเรียนอยากทราบเนี่ย พอจะเดาได้ไหมครับว่าคุณครูจะต้องทำยังไงเอ่ย ทุกๆจำนวนเมื่อมาทางขวาจะลบออกแปดใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น ในช่องว่างตรงนี้เด็กๆก็จะต้องเอาห้าสิบ ห้าสิบเอ็ดครับ มาลบด้วยแปด สามารถตั้งลบด้านข้างได้เลยนะครับ อ่ะ ห้าสิบเอ็ดลบแปดครับ หนึ่งซึ่งอยู่ในหลักหน่วยลบแปด ลบไม่ได้ใช่ไหมครับเด็กๆก็จะต้องไปขอกระจายมาจากห้าครับ อ่าขอยืมมาหนึ่งนะหนึ่งก็จะกลายเป็นสิบเอ็ดครับคราวนี้ห้าเองก็จะเหลือแค่สี่ สิบเอ็ดลบแปดเราสามารถใช้วิธีการลบโดยการนับจาก ตัวลบขึ้นไปหาตัวตั้งได้นะครับนอกจากวิธีข้างต้นคือถอยไปแปดครั้ง นักเรียนสามารถสามารถนับจากแปดขึ้นมาหาสิบเอ็ดก็ได้นะครับ แปดเมื่อนับมาหาสิบเอ็ดจะได้ทางนี้แปดแล้วก็เก้าครับได้ชูมาหนึ่งนิ้วแล้วนะครับ แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดอ่ะเพราะฉะนั้นสิบเอ็ดลบแปดจะมีผลลัพธ์เท่ากับสาม ในในหลักสิบครับเนื่องจากไม่มีตัวลบเราก็จะชักสี่ลงมาได้เลย เพราะฉะนั้นครับผลลัพธ์ของห้าสิบเอ็ดลบแปดเท่ากับสี่สิบสามตัวเลขที่อยู่ในช่องว่างที่หายไปก็คือ สี่สิบสามนั่นเอง แต่เมื่อต้องการเช็คนะครับเด็กๆสามารถ ลบ แปดต่อ ให้เราเอาสี่สิบสามนะครับลบแปดผลลัพธ์ถ้าเกิดได้เท่ากับสามสิบห้าแสดงว่าในข้อนี้ถูกนะครับ ลองตั้งนะครับเอาสี่สิบสาม ลบแปดครับ สามลบแปดไม่ได้ใช่ไหมครับเด็กๆก็ใช้วิธีการเดิมเลยครับคือเด็กๆไปยืมหรือการกระจายกระจายมาจากสี่ครับขอกระจายมาหนึ่ง สามก็จะกลายเป็นสิบสามตัวสี่เองก็จะเหลือแค่สามใช่ไหมครับสิบสามลบแปดครับ เราสามารถนับจากตัวลบครับก็คือแปดมาหาสิบสามได้ด้วยเพราะฉะนั้นเด็กๆนับจากแปดมาหาสิบสามด้วยกันนะครับอาจจะชูนิ้วมือไปพร้อมกันแปดชูนิ้วขึ้นมาหนึ่งก็เป็นเก้านะครับ สิบ สิบเอ็ด สิบสองและสิบสามตอนนี้นิ้วมือของเด็กๆชูมากี่นิ้วแล้วครับ ห้านิ้วเพราะฉะนั้นสิบสามลบแปดผลลัพธ์จึงเท่ากับห้าครับ เนี่ยเราก็ชักสาม เนื่องจากไม่มีตัวลบลงมาได้เลยครับ ซึ่งจะสังเกตว่าผลลัพธ์เท่ากับสามสิบห้าตรงกันกับช่องว่างในตรงนี้ แสดงว่าช่องว่างที่หายไปเท่ากับสี่สิบสามเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ มาดูกันต่อในข้อที่สองนะครับ ข้อที่สองอาจจะเป็นเลขที่หลายหลักหน่อย ซึ่งเราเรียงจำนวนจาก ห้าร้อยสิบเอ็ด ครับ แล้วก็มา ห้าร้อยยี่สิบสาม ห้าร้อยสามสิบห้า ตามลำดับ ก่อนอื่นเราต้องหาระยะห่างก่อนใช่ไหมครับ ระยะห่างก็จะเกิดจากการที่นำจำนวนมากลบน้อย อันนี้เด็กๆคิดว่าอันไหนมากกว่ากันครับ ระหว่าง ห้าร้อยสิบเอ็ด กับ ห้าร้อยยี่สิบสาม อ่ะ คนที่ตอบ ห้าร้อยยี่สิบสาม มาถูกต้องนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะเอา ห้าร้อยยี่สิบสาม ตั้งครับ เดี๋ยวขอลบกับจำนวนที่น้อยกว่าก็คือ ห้าร้อยสิบเอ็ด ในหลักหน่วยนะครับ เอา สาม ลบ หนึ่ง สาม ลบ หนึ่ง เหลือ สอง ครับ ในในหลักสิบครับ เอา สอง ลบ หนึ่ง เหลือ หนึ่ง ในหลักร้อย ห้า ลบ ห้า เหลือ ศูนย์ ไม่ต้องใส่นะครับ เพราะฉะนั้นระยะห่างระหว่างจำนวนก็คือ สิบสอง คราวนี้เหมือนเหมือนเดิมเลยครับ เมื่อเราทราบว่าห่างกันอยู่ สิบสอง แต่เอ๊ะ ในแบบรูปนี้นั้น เพิ่มขึ้นหรือลดลงครับ ให้เราพิจารณาจำนวนแรก ห้าร้อยสิบเอ็ด ใช่ไหมครับ จำนวนถัดมามาเป็น ห้าร้อยยี่สิบสาม แล้ว แสดงว่าเริ่มเพิ่มเลยนะครับ ถ้าเราลองเช็คต่อจาก ห้าร้อยยี่สิบสาม ครับ มาเพิ่มกลายเป็น ห้าร้อยสามสิบห้า เราจะสังเกตได้ว่าทุกๆจำนวนนั้นจะบวก สิบสอง ครับ เพราะมันเป็นแบบรูปที่มีลักษณะการเพิ่มขึ้นนะครับ จำนวนนี้ก็เพิ่มครับ จาก ห้าร้อยยี่สิบสาม บวกอีก สิบสอง ครับ ก็ได้เป็น ห้าร้อยสามสิบห้า เพราะฉะนั้นมันก็จะบวก สิบสอง ทั้งหมดใช่ไหมครับ คราวนี้เหมือนเดิมนะครับ เรามีตัวเลขปริศนาในช่องว่าง เราอยากทราบตัวเลขตรงนี้ครับ เพราะฉะนั้นเด็กๆจะต้องใช้วิธีการคิดก็คือนำ ห้าร้อยสามสิบห้า มาบวกกับ สิบสอง ตั้งบวกได้เลยนะครับ เรามีตัวตั้งคือ ห้าร้อยสามสิบห้า จากนั้นบวกครับกับ สิบสอง ในหลักหน่วยครับ ห้าร้อยสามสิบห้า ห้า บวกกับ สอง ได้ เจ็ด ใช่ไหมครับ อันนี้ สาม บวกกับ หนึ่ง สาม แล้วเพิ่มอีก หนึ่ง ครับ เป็น สี่ ในหลักร้อยครับ เราชัก ห้า ลงมาได้เลย เพราะฉะนั้นในช่องว่างครับ เราก็จะได้เลขก็คือ ห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ทีนี้เพื่อความชัวร์นะครับ นักเรียนยังสามารถตรวจคำตอบโดยการลองบวกต่อได้อีกนะครับ ในเมื่อแบบรูปนี้ทุกๆจำนวนต้องเพิ่มทีละ สิบสอง เด็กๆลองเอา ห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ที่หาได้สักครู่ครับ ลองมาบวกกับ สิบสอง ผลลัพธ์จะต้องได้เท่ากับ ห้าร้อยห้าสิบเก้า ลองเช็คด้วยกันนะครับ ในหลักหน่วยครับ เอา เจ็ด มาบวก สอง เจ็ด แล้วบวกอีก สอง ครับ เจ็ด แล้วก็ แปด เก้า อ่ะ เราได้ เก้า ละ ในหลักสิบครับ เอา สี่ มาบวกกับ หนึ่ง สี่ แล้วเพิ่มอีก หนึ่ง เป็น ห้า ครับ แล้วก็หลักร้อยก็เป็นเลขตัวเดิม เพราะฉะนั้น ห้าร้อยห้าสิบเก้า เป็นผลลัพธ์ของการที่นำ ห้าร้อยสี่สิบเจ็ด บวกกับ สิบสอง แสดงว่า ห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ในช่องว่างนี้ เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ อ่ะ ต่อมาข้อที่สามครับ ข้อที่สามเป็นแบบรูปซ้ำ นักเรียนลองดูระยะห่างระหว่างจำนวนครับ นักเรียนทำมาแล้วสองข้อ เราจะหาระยะห่างในการนำจำนวนที่มากลบน้อยครับ แต่เอ๊ะ เรามีสองจำนวนให้เลือกก็คือ สองร้อยยี่สิบสาม กับ สองร้อยสิบเก้า จำนวนไหนมากกว่ากันนะครับ ฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาเอ่ย จำนวนฝั่งซ้ายก็คือ สองร้อยยี่สิบสาม เอามาลบกับ สองร้อยสิบเก้า ครับ ในหลักหน่วยนั้น สามลบเก้าไม่ได้ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเด็กๆ ทำการกระจายมาจากเลขสองครับ ขอยืมมาหนึ่ง สามก็จะกลายเป็นสิบสาม สองเองก็จะเหลือแค่หนึ่ง ทีนี้ สิบสามลบเก้าครับ เรานับจากตัวลบ ก็คือเก้าเนี่ยมาหาตัวตั้งนะครับ นับด้วยกันนะครับ เก้าแล้วชูนิ้วขึ้นมาอีกหนึ่งเป็นสิบครับ นิ้วที่สองเป็นสิบเอ็ด สิบสองและสิบสาม อ่ะ ตอนนี้เด็กๆชูมาสี่นิ้วใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นผลลัพธ์ของการที่นำสิบสามมาลบเก้าก็จะเท่ากับสี่ครับ โดยมีหลักสิบ หนึ่งลบหนึ่งเหลือศูนย์ และหลักร้อย สองลบสองเหลือศูนย์ตามลำดับ ระยะห่างระหว่างจำนวนของข้อนี้ก็จึงเท่ากับสี่ ทีนี้เมื่อเราทราบแล้วว่าระยะห่างคือสี่ใช่ไหมครับ เด็กๆต้องมาพิจารณาว่า ในแบบรูปซ้ำนี้ เป็นแบบรูปที่เพิ่มขึ้นหรือลดลง โดยดูว่า สองร้อยยี่สิบสาม แล้วก็มา สองร้อยสิบเก้า เพิ่ม เพิ่มขึ้นหรือลดลงนะครับ เป็นแบบลดลง ซึ่งก็จะลดลงทีละสี่ครับ คุณครูก็จะใส่เครื่องหมายลบไว้ ลองเช็คต่อนะครับ สองร้อยสิบเก้า ถ้าเกิดเด็กๆเอาลบสี่อีก เก้าลบสี่เหลือเท่าไหร่นะครับ เหลือห้าเนาะ เพราะฉะนั้น สองร้อยสิบเก้า เมื่อลบสี่ก็จะเป็น สองร้อยสิบห้า แสดงว่าเราได้ความสัมพันธ์ของแบบรูปนี้และจะลดลงทีละสี่นะครับ คราวนี้ไปดูสิ่งที่โจทย์อยากได้ครับ สิ่งที่โจทย์อยากได้อยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นเราจะต้องอ้างอิงจากจำนวนฝั่งซ้ายครับ เราจะทำไงเราถึงจะได้คำตอบ ให้เด็กๆนำจำนวนฝั่งซ้ายครับ มาลบออกสี่ก็คือเอาสองร้อยสิบเอ็ดลบออกสี่นั่นเอง ตั้งลบได้เลยนะครับ สองร้อยสิบเอ็ดครับ ลบสี่ หนึ่งลบหนึ่งไม่ได้ใช่ไหมครับ เด็กๆก็จะต้องไปยืมจากหลักข้างหน้าเนาะ หนึ่งก็จะกลายเป็นสิบเอ็ด หนึ่งตรงนี้ในหลักสิบก็จะกลายเป็นศูนย์ สิบเอ็ดลบสี่ครับ เหลือเท่าไหร่เอ่ย สิบเอ็ดลบสี่ครับ เด็กๆนับถอยหลังไปสี่ก็ได้ครับ สมมติถ้าเด็กๆชูนิ้วขึ้นมาสี่ เด็กๆจะใช้วิธีการถอยหลังนะครับ สิบเอ็ดครับ ถอยหลังหนึ่งเหลือสิบ สิบเอ็ดถอยหลังสองเหลือ เก้า ถอยหลังสามเหลือแปด และเมื่อถอยหลังสี่ครับ จะเหลือเจ็ด เพราะฉะนั้น สิบเอ็ดลบสี่เหลือเจ็ดนะครับ อ่า ในหลักสิบเราชักศูนย์ลงมา แล้วก็ในหลักร้อยก็ยังเป็นเลขสอง เพราะฉะนั้นช่องว่างตรงนี้คือสองร้อยเจ็ดครับ แต่เดี๋ยวก่อน จะมีหลายคนที่คิดเลขไวๆครับ เขาก็จะค้นพบว่าคุณครูครับ ผมไม่ต้องมาตั้งลบแบบคุณครูเลย เพราะว่าตัวลบมันแค่เท่ากับสี่ใช่ไหมครับ นักเรียนสามารถนับถอยหลังได้โดยไม่ต้องตั้งทดก็ได้นะครับ จะได้ดังนี้ สมมติเรามีตัวตั้งคือสองร้อยสิบเอ็ดครับ คราวนี้เด็กๆต้องการ ลบสี่ใช่ไหมครับ เราก็จะนับถอยหลังทีละหนึ่งครับ สิบเอ็ดถอยหลังหนึ่งเหลือสองร้อยสิบครับ ลบสองก็สองร้อยเก้า ลบสามก็สองร้อยแปดครับ แล้วก็ลบสี่ก็เท่ากับสองร้อยเจ็ด เพียงเท่านี้ถ้านักเรียนคิดในใจได้ นักเรียนก็ไม่ต้องตั้งทดแล้วนะครับ เราลองเช็คคำตอบต่อครับ เมื่อเราเอาสองร้อยเจ็ดเมื่อเราหามาสักครู่เนี่ย ลองลบตามแบบรูปซ้ำก็คือลบออกอีกสี่ ผลลัพธ์ได้ตรงสองร้อยสามไหมครับ เจ็ดลบสี่ เจ็ดลบออกหนึ่งเหลือหกครับ ลบออกสองเหลือห้า ลบออกสามเหลือสี่ และเมื่อลบออกสี่จะเหลือสาม ดังนั้นในช่องว่างนี้จึงเท่ากับสองร้อยเจ็ด ข้อที่สี่ครับ แบบรูปในข้อที่สี่นะครับ จะเห็นว่าสองจำนวนแรกนั้นเป็นช่องว่าง เพราะฉะนั้นเด็กๆจะเพิ่งตกใจไปนะครับ ความซ้ำของแบบรูปจะเกิดขึ้นทั้งชุด เพราะฉะนั้นนักเรียนเลือกจับคู่ไหนก็ได้ เด็กๆอาจจะจับ ในคู่จำนวนที่สามกับสี่มาเปรียบเทียบกัน หรือจะเอาจำนวนที่สี่กับห้ามาเปรียบเทียบกันได้ทั้งหมดเลยนะครับ สมมติในชุดนี้คุณครูเอาจำนวนที่สี่กับห้ามาบวกกันครับ เราจะหาระยะทางระยะห่างก็คือเอามากลบน้อยใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น เราพบแล้วว่าจำนวนที่มากกว่าก็คือสี่ร้อยห้าสิบครับ ลบกับจำนวนที่น้อยก็คือสี่ร้อย ผลลัพธ์ได้เท่าไหร่ครับนักเรียน ในหลักหน่วยเหลือศูนย์ ในหลักสิบเหลือห้า ในหลักร้อยหลักร้อยก็เป็นเลขศูนย์ เพราะฉะนั้นระยะห่างเท่ากับห้าสิบใช่ไหมครับ แต่เอ๊ะ เมื่อระยะห่างเท่ากับห้าสิบได้มันเพิ่มขึ้นหรือมันลดลงกันแน่นะ จากสี่ร้อยมาหาสี่ร้อยห้าสิบนะครับ จะสังเกตว่าจำนวนนั้นเพิ่มขึ้น เครื่องหมายคุณครูถึงใส่บวก ในทางกลับกันนะครับ ถ้ามาทาง ทางขวาคือจำนวนมันบวกใช่ไหมครับ แต่ถ้าเกิดเด็กๆคิดจากขวาไปซ้าย จะเป็นวิธีการลบครับ เพราะว่าจำนวนลดลงจากสี่ร้อยมาเหลือสามร้อยห้าสิบ ในข้อนี้ต้องคิดด้วยวิธีการ คิดย้อนหลังนะครับ เพราะว่าจำนวนที่เราต้องคิดเนี่ยอยู่ฝั่งซ้าย โดยเรามีตัวเลขอ้างอิงฝั่งอยู่ฝั่งขวาใช่ไหมครับ ถ้าเกิดทิศทางของจำนวนเนี่ยมันเพิ่มขึ้นอย่างนี้ อันนี้เราอยากได้คิดกลับใช่ไหมครับ เราก็ต้องใช้วิธีการค่อยๆลบลงทีละชุดนั่นเอง อ่ะ ตอนนี้เรามีจำนวนฝั่งขวาคือ สามร้อยห้าสิบ นะครับ เด็กๆจะต้องหาจำนวนก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องลบครับ ลบออก ห้าสิบ พอจะคิดในใจได้ไหมครับว่า สามร้อยห้าสิบ เมื่อลบ ห้าสิบ เหลือเท่าไหร่เอ่ย อ่ะ สังเกตว่าเลขเหมือนกันนะครับ เราก็จะใส่ ศูนย์ ห้าลบห้าเหลือ ศูนย์ แล้วก็ชัก สามลงมา เพราะฉะนั้นช่องว่างก่อนหน้านะครับ ก็จะคือ คือ สามร้อย และถ้าอยากได้ตัวเลขข้างหน้าอีก เด็กๆก็ต้องลบ ห้าสิบ ครับ เป็นการคิดแบบย้อนหลัง คิดแบบ backward นะครับ อันนี้เรามี สามร้อย เด็กๆลบต่ออีก ห้าสิบ ครับ ศูนย์ลบศูนย์เหลือ ศูนย์ แต่เอ๊ะ ศูนย์ลบห้าไม่ได้ใช่ไหมครับ ศูนย์ต้องไปยืมมาจาก สาม ศูนย์บอกอ่ะ สาม ฉันก็ยืมนิดนึง สามก็ให้เขายืมหนึ่งครับ ศูนย์ก็จะกลายเป็น สิบ ตัวสามเองก็จะเหลือ สอง ครับ คราวนี้ สิบ เมื่อลบห้าจะเหลือ ห้า ใช่ไหมครับ และ สอง ที่อยู่ในหลักร้อยให้เด็กๆชักลงมาได้เลยครับ เพราะฉะนั้นจำนวนแรกสุดที่อยู่ในช่องว่างก็จะเท่ากับ สองร้อยห้าสิบ โดยเมื่อเราเพิ่มขึ้นทีละ ห้าสิบ จากซ้ายไปขวานะครับ ก็จะเป็น สามร้อย สามร้อยห้าสิบ สี่ร้อย ตามลำดับ ในในข้อสุดท้ายของตัวอย่างคลิปนี้นะครับ เราจะเป็นตัวเลขสามหลัก เรามีจำนวนแรกคือ สามร้อยสิบ สามร้อยเจ็ดสิบห้า ครับ สามร้อยหกสิบ แล้วก็ตามด้วยช่องว่าง ลองหาระยะห่างระหว่างจำนวนครับ ให้เด็กๆเอาจำนวนที่มาก ก็คือจำนวนฝั่งซ้ายมาลบกับจำนวนฝั่งขวานะครับ ในหลักหน่วยครับ เอา ห้าลบศูนย์ เหลือ ห้า ครับ ทีนี้ในหลักสิบ เจ็ดลบหก เหลือ หนึ่ง ในหลักร้อย สามลบสาม เหลือ ศูนย์ ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเด็กๆทราบแล้วว่าระยะห่างระหว่างจำนวนเท่ากับ สิบห้า ครับ นักเรียน เราก็จะมาเปรียบเทียบว่า เอ๊ะ แบบรูปในชุดนี้นั้นเพิ่มขึ้นหรือลดลง โดยเราพิจารณาว่าจาก สามร้อยเจ็ดสิบห้า ครับ แล้วก็ลงมาเหลือ สามร้อยหกสิบ ถ้าลองดูจำนวนอื่นอีกนะครับ ก็จะมาเป็น สามร้อยสิบห้า สามร้อย สังเกตว่าจำนวนมันลดลงตามลำดับใช่ไหมครับ แสดงว่าระยะห่างระหว่างจำนวนที่เป็น สิบห้า เนี่ย เราก็ควรใส่เครื่องหมายลบครับ ไปทางขวาลบลงทีละ สิบห้า เมื่อเราอยากทราบจำนวนที่สามใช่ไหมครับ เราก็จะมีจำนวนฝั่งซ้ายที่เป็นจำนวนอ้างอิงเนี่ยระบุไว้ก็คือ สามร้อยหกสิบ ต้องเอามาลบออก สิบห้า ครับ สามร้อยหกสิบ ลบ สิบห้า เอาหลักหน่วยลบกันครับ ศูนย์ ลบห้า ไม่ได้ เด็กๆต้องไปยืมมาจาก หก ครับ หก ให้เขายืมหนึ่งเนาะ ศูนย์ก็จะกลายเป็นเท่าไหร่ครับ กลายเป็น สิบ แต่หกนี่ก็จะเหลือแค่ห้า สิบ ลบห้า เหลือ เหลือเท่าไหร่ครับนักเรียน เหลือ ห้า ครับ แต่หกที่เป็น ห้า เนี่ย ห้าลบหนึ่ง เหลือ สี่ นะแล้วก็ชักหลักร้อยลงมา อ่ะ เพียงเท่านี้เราก็จะได้จำนวนที่สามนะครับ เนื่องจากเป็นแบบรูปซ้ำครับ ถ้าข้างหน้าลบสิบห้า จำนวนนี้ก็ต้องลบสิบห้าครับ เอาหลักหน่วยลบกันครับ ห้าลบห้าเหลือ ศูนย์ ต่อไปหลักสิบนะครับ เอาสี่ลบหนึ่งครับสี่ลบหนึ่งเหลือสาม ในในหลักร้อยครับสามมีตัวลบ ก็จึงชักสามลงมา เพียงเท่านี้เราก็จะได้ตัวเลขในจำนวนที่สี่นะครับก็คือ สามร้อยสามสิบนั่นเอง อ่ะวันนี้ติดตามข้อที่เหลือต่อในคลิปที่สองนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ